วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 เดือนตุลาคม 2565 เราไปพายเรือสำรวจสภาพน้ำท่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำลดลงเท่าไหร่แล้วเนาะภาพเฮือน00ตอนนี้นะก็น้ำลดลงพอสมควรนะแต่ยังไม่ถึงกับจะขัดอาสนะได้ <laughs> อาสนะสงฆ์ยังอยู่ในระดับสูง น้ำยังสูงเกินนะยังไม่ สามารถจะขัดได้ ต้องรออีกสักประมาณ 2-3 วัน น้ำมันลดวันหนึ่งก็ประมาณ 10-20 เซนได้ อาสนะสงฆ์ก็น่าจะอีกประมาณ ไม่มากเดี๋ยวเราไปวัดดูสิ อาสนะสงฆ์อ๋ออีกไปไหนกันนี่พวกนี้ ไปไหนกันปะ อาสนะสงฆ์อีกหน่อยเดียวนะเนี่ย วันมะรืนน่าจะขัดได้แล้วเนี่ยอีกแค่ 20 เซนมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูที่เฮือนบวร วันนี้เขาทำความสะอาดเฮือนบวรกัน ดูดิพายตรงนี้จะไปรอดไหม ตรงหน้าพระพุทโธก็หินโผล่เยอะเลยนะ <laughs> ตอนนี้ ตอนน้ำมานี่ปลากินมดน้ำลดมดกินปลา <laughs> พาเลทโผล่แล้วแบ็คโฮน้อย มันดูมันขึ้นถึงมากกว่าตัวเคนะ ตอนมันขึ้นนะ <laughs> ถังลอยมานี่ผูกไว้กัน ไม่งั้น ลอยไปหมด ตอนน้ำกำลังจะลงนี่น่าจะเข็นไปไว้ที่เก่าได้ง่ายนะ แต่ยังไม่มีเวลาแรงงานพอตอนนี้ไปขัดถู ตามห้องน้ำตามพื้น ที่มันพอจะขัดได้ก่อน อ้าวใครจะมาช่วยบิ๊กคลีนนิ่งก็เชิญ ให้หลวงพ่อพระอภัยเรา แหม ตอนนี้น้ำ ถึงประมาณสักขานะยังไม่ถึงเข่า <laughs> เสร็จแล้วเลยแมม ขัดเสร็จแล้วเหรอ ขัด อ้าวระวังโรคฉี่หนู ห้ามลงมีแผลห้ามลง มีแผลห้ามลง <laughs> อ้าว เขา แผลเขามีแผลจริงๆก็ได้
โอ้ยยังไงหินไทยมาเรื่อยให้แล้วแกอย่างนี้เลย
โอ้ยจัดการเลย
เอาแล้วลูกไปไหนแล้วครับคุณพี่
เอาใส่ไว้ตรงเนี้ย
<laughs>
อ๋อหากุญแจไม่เจอ
มันต้องเอาไกเดอร์มาตัด
ตัดเลยตัดเลย
เลื่อยผมตัดไม่ขาดหรอกแกอย่างดี
หา เอาไว้ดีเกินเหรอ
ยี่ห้อดีค่ะยี่ห้อดี
เอาละ
นึกว่าเป็นแกเล็กๆ
ดี
ถือกี่คนล่ะ มีน้องมอนอีกคนใช่ไหม
ดีไงก็ไม่พ้นหรอกเอาไกเดอร์เลย
ลูกเดียวมีลูกเดียว
แล้วก็หายป่ะแล้วเจอถึงว่าตรงทำไหม
แล้วท่านก็มาให้พระคุณไว้
อ๋อ แล้วคุณว่า
โอ้มันเตมันเข้ามาได้เหรอเรือเนี่ย
ใหญ่
โอ้เรือลำใหญ่
ตลาด
อ๋อ พรุ่งนี้
ไม่น่าได้ฮะ
อ้าวพรุ่งนี้จะขัดในห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าจะตัดขาดนะพี่หลีเนาะว่าไหม
ขาดดี
ลองตัดไอ้นี่แล้วทำใหม่ดิเนี่ยไอ้ตรงไอ้บางๆเนี่ยง่ายกว่า
ไหน
นี่ตัวมันอ่ะตัวแล้วก็ดึงออกใหม่
ตัวนี้เหรอ
โอ้ยนั่นยากกว่ามั่ง
ง่ายยากกว่า
นี่ยากกว่าเหรอ
จับให้
ไม่เข้าหรอก
โอ้ยมันแข็งจะตายเนี่ย
แข็งจะตาย
เอาไกเดอร์
กุญแจเขาระดับในยี่ห้อโซโลด้วยไม่ต้องคิดเลย ยี่ห้อโซโลด้วย
ถ้าได้หินไทยมายืนข้างนี้แล้วหินไทยเรื่อยตรงนี้ออกอ่ะ
พอดี เรา ไม่มีวิชาโจร <laughs> ปิดให้ลืมกุญแจ
เดี๋ยวยิ่งเบียร์มันยิ่งอ้วนยิ่งออกไม่ได้
อะไรเหรอ อึ่งอ่าง มันตายยังไม่ตาย
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกนะ
ไม่ใช่หากุญแจอยู่
ไม่ใช่อ่างบอกน้องไม่ได้บอก
อ๋อกุญแจเขาวางไว้แถวๆนี้เหรอ
ไกลๆนั่น
เนี่ยนะใจพยายามเอากุญแจ เอาไปทิ้งเหรอไปใช้ต่อ
สีน้ำตาลจะเอาไปซักใช้
อ๋อซักได้อยู่เนาะ
เก่า
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่เข้าเครื่องก็ได้ไม่ต้องซักเข้าเครื่องไปเลย
เดี๋ยวให้เขาทำเอง
เคลียร์อะไรต่อเนี่ยฮะ
เขาจะเอาไอ้ออกทางนี้ครับเนี่ย
อ๋อกำลังหากุญแจอยู่เหรอมาช่วยกันเก็บมะพร้าวดีกว่าเนาะ ตอนนั้นทำอะไรยากขัดยากเก็บมะพร้าวกับคุณป่าดีกว่าตักดีกว่า ภารกิจเก็บกู้มะพร้าว โอ้มีเรือมาด้วย เอาเรือมาใส่เลย เก่งมากเก่งมาก เอามา โอ้ยมีหอยมาด้วย มะพร้าวแถม หอยทากโอ้ ลูกละหลายบาทนะเนี่ย โอ้ยมีกบด้วยกบนี่ ไหลมาก็ได้เอา สูดมา โอ้ยมันหนักกว่าเดิมนะเนี่ย หนักกว่ามะพร้าวธรรมดา มันอมน้ำเลยเนี่ย
มาแม่ยายโยนไปเลยค่ะ
โอ้เก่งๆรับได้ <laughs> เอาไปเล่นบาสเกตบอล มามาแววจนมา เอ้ยรับได้ <laughs> จอดเทียบท่า
<laughs>
สมบัติใหญ่กัก
เอ๊ะเป็นสมบัติ
ยิ่งกว่าสมบัติเพชรพระอุมา
ใช่ค่ะ
<laughs>
ขนไว้สองสามรอบหลายรอบแล้วก็เอา
พ้นไปพ้นมายังไม่พ้นน้ำอ่ะ
ค่ะ
<laughs> บางอันมันอมน้ำหนักเลยนะ
ค่ะเราอมน้ำหนักเลยนะเปลือกมันนะท่าน แล้วบอกข้างในมันไม่เข้ามาข้างในร้านนั้น
ทำไมบางอันมันไม่อมน้ำ
คือ อันที่มันไม่อมน้ำนะ มันเป็นมะพร้าวมันไม่ค่อยแห้งดีอ่ะ
ไม่แก่ไม่แก่มะพ
ไม่แก่จัด
ร้าวแก่จะอมน้ำ
ใช่ค่ะเพราะว่าเปลือกไอ้ที่มันสีน้ำตาลอ่ะ
อ๋อ
แต่ที่มันห้าวๆอ่ะมันยังติดอยู่อ่ะ
อ๋อมันจะอมน้ำอย่างนั้น
มันไม่อมขนาดนั้น
ไปอันนี้ไปได้อีก <laughs> เอ้ย ยังดีมีล้อให้เข็น
วันนั้นตั้งไม่หมดเลยเต็มถังเนี่ยมันเอาไปหมดอ่ะ ไหลไปนู่นหมดเลย
<laughs> ไหลไปหมดเลย
ใช่
โอ้ อยู่อีกสองลูกสองลูกข้างใต้ กักตาดี ตัวต้องตัวเล็กด้วยถึงเข้าไปได้ตัวใหญ่เข้าไม่ได้ <laughs> ขัดเข้าไป ขัดโชว์ขัด
แล้วว่าไม่ต้องสาดมากหรอกเพราะเดี๋ยวจำไม่ได้ว่า น้ำท่วมถึงตรงไหน
ไม่เดี๋ยวให้ทันเตดินไทยเอาสีมาป้ายไว้ <laughs> เพื่อกันลืม
ถ้างั้นอย่าเพิ่งล็อกหมด เขาบอกแล้วค่ะไม่ขึ้น
นี่ตามเสายังเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่อันนี้สูงสุดนี่
ค่ะ
มันไม่หมดล็อกนี่ยังเห็นรอยอยู่
ไม่อย่างคือสาดมากไม่ดีเดี๋ยวเขา อะไรนะใช้บริการเราบ่อย
อ๋อเดี๋ยวปี <laughs> อีก2 ปีมันก็ท่วมอีก ไม่ต้องสะอาดมาก พุทธเอาอะไร ปีหน้าจะแห้งแล้งทำไมหลวงพ่อคิดว่าอย่างนั้นครับ
พระเจ้าลงโทษ
<laughs> นั่นแน่ อ๋อมันสลับกันเหรอครับ สลับกัน
สลับกัน
เอาละ
หลวงพ่อแห้งแล้ง
มีเสียดายไหมอากุล ไม่เสียดายเลยนะ
ไม่ละค่ะ
<laughs>
ไม่เก็บอีกแล้ว
ไม่เก็บอีกแล้ว ต้องยืนบนเก้าอี้นะป่าตัน
ครับน้ำมันท่วมเยอะครับ
อ๋ออันนั้นยังไม่ได้ขัดเนาะคุณป่า ขอโทษค่ะ
คุณป่าอยู่โน้น
ห้องนั้นอย่าเพิ่งถ่ายนะคะยังไม่ได้คะแนน
เอาละ ไหนดูตี
ตุ๊กติ๊กห้องพี่หินไทยอันเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็เหลืออันเดียวยังไม่ได้ขัด
แล้วใช้อยู่ประจำเลย
อ๋อ อันนั้นตุ๊กติ๊ก
ช่วย3 คนนะ
ไม่เป็นไร
ต้องมี3 คน
ต้องมี before after ไง
มี before after
ตรงพื้นไม่ไหวเลย ดูให้ตั๊กแตนมันอยู่บนโถส้วม
ไม่ได้ ต้องรอให้มันแห้ง
ฮะใช่พวก
อ๋อท่านไม่ใส่รองเท้าเลยอ่ะไม่กลัวน้ำกัดเท้าเลย
โอ้ยอาตมากัดมันก่อน โอ้ยสำรวจลงช่างดิ โอ้ ยอดเยี่ยม
ของส่วนมากเอาขึ้นไปแล้ว
คือบริหารจัดการดีนะขนาดของเยอะยังไม่เสียหาย
มีแต่จักรยานพวกที่ไม่ได้ซ่อมเนี่ย
อ๋อ อันนี้ไม่เป็นไร อะไรอยู่แล้วนี่นะ โอ้ปีนี้เสียหายกว่าปี62ตอนปี62พวกเราอยู่ไหม ไล่ไปกับน้ำเลย